สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับ EP ที่ 3 ยังเกี่ยวกับเรื่องสายตาเอียงกันอยู่นะคะ อาการของคนสายตาเอียงมีลักษณะที่เราสามารถสังเกตเห็นได้นะคะ หรือว่าลองสังเกตตัวเองนะคะว่ามีอาการเหล่านี้หรือยัง 1. เกิดอาการตาล้าหรือว่าปวดตาค่ะ 2. มีลักษณะตาเข 3. การมองเห็นพร่ามัวค่ะ หรือว่าเบลอ มองภาพไม่ชัดเจน มีเงาซ้อนค่ะ 4. มองเห็นภาพหรือวัตถุบิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริงค่ะ 5. ปวดตาและระคายเคืองตาค่ะ เนื่องจากมีการเพ่งสายตาเพื่อมองภาพค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเริ่มมีอาการเหล่านี้ แนะนำให้มาทำการตรวจวัดสายตาอย่างละเอียดที่ร้านได้เลยนะคะ